บัตรคนจนฟังด่วนท่านผู้ชม กดเงินสดวันสุดท้ายสิทธิในส่วนของรับเงิน 600 บาท 2,100 บาทเดือนตุลาคม 2566 นี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 26 กันยายน 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้แน่นอนนะคะ กลุ่มพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทุกท่านคุณพ่อคุณแม่รีบฟังด่วนนะคะ ซึ่งเป็นการกดเงินสดวันสุดท้ายสิทธิการรับเงิน 600 และ 2,100 บาทนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ห้ามพลาดและฟังให้จบนะคะทุกท่าน ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้วันที่ 26 กันยายน 2566 ซึ่งทุกท่านวันนี้นะคะจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ จะได้มีสิทธิในการกดเงินสดออกมาใช้เป็นวันสุดท้ายนั่นเอง ซึ่งทางช่องก็แจ้งคุณพ่อคุณแม่มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้ไปกดเงินสดออกมาใช้นะคะ และแจ้งตลอดเลยนะคะว่าภายในวันที่ 26 กันยายน 2566 นี้เท่านั้นนะคะ หากพ้นวันนี้ไปแล้วนะคะ ภายในวันที่ 26 กันยายน 2566 ท่านยังไม่กดเงินออกมาใช้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน 2566 เป็นต้นไปก็จะหมดเขต และเงินก็จะเสียสิทธิ์นะคะ ถูกดูดคืนทางกระทรวงการคลังนั่นเองค่ะ แจ้งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมทุกท่านนะคะ วันนี้สิทธิการกดเงินสดเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ รีบไปเช็คกันด่วนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทิ้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมนะคะ ซึ่ง ใครที่มีวงเงินคงเหลืออยู่ในบัตรยังไม่ได้เช็ครีบด่วนเลยนะคะ ซึ่งหลายท่านนะคะได้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมที่กำลังจะโละทิ้งและหมดสิทธิภายในวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ให้นำบัตรนะคะไปเช็ควงเงินคงเหลือที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนะคะ สามารถไปเช็คได้ที่ทางธนาคารกรุงไทยนะคะ ให้พนักงานเช็คให้หากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่สะดวกที่จะเช็คผ่านตู้ ATM นะคะ ซึ่งหลายท่านนะคะนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไปเช็คนะคะ มีวงเงินบางท่านนะคะ หลักพันหลายพันเลยทีเดียวนะคะ เป็นวงเงินที่ทางรัฐบาลได้ช่วยเหลือก่อนหน้านี้นะคะ เป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้และสะสมได้นั่นเองก็สะสมมาเรื่อยๆนะคะ จนมีวงเงินเยอะและไม่ได้เช็คเลยนะคะ หลายท่านนะคะสามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้หลายพันนะคะ มาในวันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่พ่อแม่พี่น้องจะมีสิทธิ์ที่จะกดเงินออกมาใช้นะคะ กดได้ภายในวันนี้เท่านั้นรีบด่วนนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมทุกท่านย้ำกันอีกครั้งนะคะ รีบด่วนเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะไม่สามารถนำบัตรไปกดได้แล้วนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมนะคะ จะถูก ยึดคืนทางกระทรวงการคลังดูดคืนเข้ากระทรวงการคลังนั่นเองค่ะ และมาในส่วนของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรใหม่นะคะ ซึ่งใช้เป็นบัตรประชาชนนะคะ วันนี้ก็วันสุดท้ายด้วยเช่นกันสำหรับ 2 สิทธินี้นะคะ ก็คือเงิน 600 บาทและเงิน 2,100 บาท คืออะไรเดี๋ยวเรามาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ฟังอย่างชัดเจนค่ะสำหรับสิทธิ 600 บาทนะคะ เป็นของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนภายในวันนี้นะคะ จะหมดสิทธิแล้วนะคะ ถ้าจะได้รับเงินในเดือนตุลาคม 2566 นี้จะมีการโอนเงินให้รอบ 2 นะคะสำหรับสิทธิผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ 1 ท่านต้องยืนยันตัวตนเป็นผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี 2565 ภายในวันนี้นะคะ และให้ไปผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 3 ตุลาคม 2566 นะคะ ท่านถึงจะได้รับการโอนเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุที่มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สูงสุด 600 บาทภายในวันที่ 6 ตุลาคม 2566 นี้ย้ำกันอีกครั้งนะคะคือนะคะผู้ที่ผ่านการตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัติ
หนึ่งก็
ผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน หรือกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ผ่านแล้วยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ ให้รีบยืนยันตัวตนภายในวันนี้ 26 กันยายน 2566 นะคะ ซึ่งท่านจะมีสิทธินะคะได้รับเงิน 600 บาทสูงสุดสำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะคะ ให้ผูกพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่ 3 ตุลาคม และทางกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้ในวันที่ 6 ตุลาคมค่ะ ส่วน 2,100 บาทก็เป็นสิทธิที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องรีบทำด่วนภายในวันสุดท้ายนี้ เท่านั้นถึงจะได้รับเงินสูงสุด 2,100 บาทในเดือนตุลาคม 2566 นี้สำหรับกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์นะคะ ใครยื่นอุทธรณ์ผ่านยังไม่ได้ยืนยันตัวตนรีบด่วนภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคย้อนหลังนะคะ ให้สิทธิเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ให้ทันภายในวันนี้ถึงจะได้รับเงินย้อนหลัง 6 เดือนเลยทีเดียวนะคะ 6 เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนแรกที่เริ่มมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรใหม่มานะคะ ก็คือเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายนเลยนะคะ ท่านจะได้รับเงินย้อนหลัง 6 เดือน 1,800 บาทนะคะ และได้รับของเดือนตุลาคมไปด้วยอีก 300 บาทนะคะ ก็สูงสุดนะคะ ได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสูงถึง 2,100 บาท ได้รับสิทธิเริ่มใช้สิทธิในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นี้นะคะ รีบด่วนวันนี้สำคัญสำหรับคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ใครยังไม่เข้าใจย้อนกลับไปฟังอีกรอบนะคะสำหรับการกดเงินสดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมนะคะ และสิทธิการรับเงินผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน รอบ 2 600 บาทสูงสุดในวันที่ 6 ตุลาคม 2566 นี้ และ 2,100 บาทเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคหากยืนยันตัวตนภายในวันนี้นะคะ กลุ่มยื่นอุทธรณ์ผ่านนะคะสำหรับผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มใช้สิทธิในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ชัดเจนนะคะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ สวัสดีค่ะ